สำหรับในเกมนี้จะพาเหล่าเกมเมอร์มาผ่อนคลายกับเกมผจญภัยในสไตล์ platforming กันหน่อย ทางอิงก็ขอหยิบเกมในสไตล์เล่นเพลินมาแนะนำกันกับเกมที่มีชื่อว่า Hoa ที่นับว่าเป็นเกมแนว Puzzle ในสไตล์ platforming ที่มาพร้อมกับภาพกราฟิกอันดูสวยงามดี ด้วยภาพวาดเขียนมืออันมีสีสันดูสดใส บวกกับเพลงประกอบเกมที่ดูไพเราะ และก็บรรยากาศเกมค่อนข้างผ่อนคลายเลยค่ะ โดยทางผู้เล่นจะได้มาสนุกกับการเดินทางของตัวละครที่มีชื่อว่า Hoa เธอคนนี้จะต้องออกเดินทางผ่านดินแดนต่างๆ อันมีสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน แต่ละเส้นทางการเดินทางของเธอนั้นล้วนมีแต่ความหมายนะคะ ตัวเกมจะค่อยๆเปิดเผยเรื่องราวความลับของเกมจนนำไปสู่เรื่องราวดินแดนแห่งจุดเริ่มต้น ที่เกมนี้จะพาคุณได้อินตามกันอย่างแน่นอนเลยค่ะ แล้วก็แต่ละสถานที่นั้นทางผู้เล่นจะได้สนุกไปกับการแก้ไขปริศนา ค้นหาเรื่องราวภายในเกมที่ดูละเอียดอ่อน มีการลำดับการเล่าเรื่อง และการจัดองค์ประกอบฉากที่ดูดี เกมนี้เด็กก็เล่นได้ผู้ใหญ่ก็เล่นกันเพลินไม่แพ้กันเลยนะคะ แล้วก็นับว่าเป็นเกมเบาๆที่น่าติดตาม แล้วก็เกมนี้มีกำหนดวางจำหน่ายในช่วงวันที่ 24 สิงหาคมในปี 2021 นี้ บนเครื่องเล่น PC สามารถติดตามได้จากใน Steam และก็ยังมีกำหนดวางจำหน่ายบนเครื่องเล่น Nintendo Switch นะคะหากว่าใครที่ดูคลิปนี้แล้วอยากรู้จักหรืออยากติดตามเกมอื่นๆ สามารถมาดูช่อง VisualGamerTH ของเรากันได้เลยค่ะ เรามีเกมสนุกมาแนะนำกัน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปมาใหม่ของช่องเรากันค่ะ